ตัวร้ายตัวเก่านะคะ เออเต้นด้วยเวลาคุยกับครูนะคะคลิปนี้เราต้องเต้นเพื่อ high energy ชนะใจตัวเองนะคะให้ได้ในฉายานั้นแบบทวีคูณค่ะ เราจะเจอนะคะตัวเรามาดึงเรากลับไปเฮ้ยอย่าไปเลยรวยแสนล้านไม่เหมาะกับมึงหรอกเป็นอีจนนี่หนักมากนี่แหละ อย่าไปเลยเป็นอีรวยแต่ทุกข์ระทมขมขื่นป่วยแปดชาติเออ หายสองวัน อาการกำเริบมา สิ่งที่คุณต้องทำค่ะบอกใจตัวเองซ้ำๆเอามงกุฎมาด้วยสวมเลย ฉันคนใหม่ สวมมงให้ตัวเองลูกแล้วบอกเลยว่า let it go thank you so much นะ เจ้ากรรมนายเวร อยากได้บุญจากพี่อภัยนะเออ อย่าดึงพี่กลับไป เก็ตไหมถ้าแม่นะคะวิกหลุดนะคะ มงหลุดไปเก็บแม่ขึ้นมาด้วย <laughs> เข้าใจใช่ไหมเวลาอาการกำเริบใจมันจะวิบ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 เหมือนคนวัยทองอะลูกให้รู้ตัวเลยเจ้ากรรมนายเวรมาแล้วมึง สิ่งที่ต้องทำลูก ยิ้มล่าใส่ เด้าให้อีกยี่สิบแปดเด้ง แก้อาการดีนักแล แก้อาการนะคะ นะคะหงุดหงิดในดวงจิตหงุดหงิดในดวงใจ ลองเด้งใส่สิลูก ทำหน้ามันๆด้วย ถ้ายังไม่อยู่กระโดดลูกกระโดดเด้ง กระโดดเด้ายี่สิบเก้าชั้น แม้การันตีหายเลย เจ้ากรรมนายเวรนะคะถอยหลังเลยเขาไม่ชอบอยู่กับคนอารมณ์ดี เคลียร์เนาะ ข้อสามค่ะลูก สิ่งที่หนูต้องชนะคือ นอกจากหัวใจแล้ว อารมณ์หนูเลิก ช่วยเป็นนายเหนือจิตนิดนึง ข้อสามค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะชอบนะคะให้จิตนำเรา ไม่เอาไม่เอานะคะ อย่าให้อารมณ์นำเราเราเป็นคนจูงอารมณ์ค่ะ เช่น เจ้านายด่า ปกติต้องด่าเจ้านายในใจ ก้มหน้าก้มตาแล้วก็เข้าใจค่ะขอโทษนะคะ พอออกจากเจ้านายไปทำไมคะ กูแม่งสุดยอด กูแม่งควบคุมตัวเองได้ กูแม่งจูงอารมณ์แล้ว ผัวด่ามึงบ้าหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยเต้นเนี่ย มึงเต้นทำไมชีวิตเครียดจะตายห่า ไม่ต้องตอบโต้สามี กระโดดลูดเสาใส่สามีเลย รักนะจุ๊บจุ๊บ ปกติต้องด่าสามีใช่ไหมอันนี้ไม่ต้อง กระโดดเลยลูกลูดเสาสามี บอกเบาๆว่า รักนะตัวเองจุ๊บจุ๊บ คืนนี้ประชุมด่วนเนาะ โอเคไหมคะ ปกติทำไมคะ ลูกดื้อเป็นไงคะปกติ <laughs> มึงวอนไม่เลียวซะแล้วอาการกำเริบอารมณ์มา ถามลูกไปเบาๆด้วยสายตาว่า อยากเจอแม่ ภาคปกติหรือภาคจักรวาลลูก ยิ้มหวานๆเดี๋ยวลูกรีบตอบเลยขอภาคจักรวาลแม่ เออเก็ตไหมคะ จูงอารมณ์อย่าให้อารมณ์จูงเรา ชนะแบบนี้ชนะขาดค่ะลูก นะคะ เข้าใจเชียร์ คืนนี้ประชุมด่วนนะพ่อมึง ปากดีใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้ ทำท่าอย่างนี้ปกติจะด่าสามียิ้ม อย่างนี้ใช่ไหมไม่เอา พ่อมึง เดี๋ยวนี้ปากดีนะ ประชุมด่วน ขึ้นห้องขึ้นห้อง <laughs> เออเข้าใจเชียร์ ต่อค่ะ ข้อที่สี่ค่ะลูก โหลีลาแม่ดีมากเอาโล่มาให้แม่สิลูก ข้อสี่ค่ะ สิ่งที่หนูต้องชนะค่ะ ชนะสติตัวเองค่ะลูก ปกติทำไมคะสติเตลิดบังเกิดความซวย เช้ามาสติสตังไม่ค่อยมี ทำไม่ถูกกูจะไปกับชีวิตยังไง สตาร์ทวันใหม่นะคะ ชนะสตินะคะนำนะคะด้วยกฎจักรวาลตื่นเช้ามาชิบเป่งแล้วดีกูไม่เอาลูก no way สตินำค่ะด้วย happy way มีสติในพูดสิ แม่เนี่ยสติสุดยอดแม่เป็นคนมีสติ เข้าใจไหมลูก จะทำอะไรชนะหมด ดูแม่อย่าจือปาก นี่คือเลเวลใหม่ จากครูสิตาพรสวรรค์ ปั้นเองได้ โอเคไหมคะ ชนะสติตัวเองค่ะนำด้วย Happy Tollway Only ค่ะ คนนั้นพาเราไปนินทา เอาเราไปนินทาสติมาเป็นไงคะ <laughs> มึงเจอกู no ค่ะ สติมาอมิตรพุทธ กรรมใดใครก่อยำกรรมนั้นย่อมตอบสนองเร็วกว่า ห้าจี อย่าไปรู้สึกกับเขา มึงเตรียมรับกรรมมึง Delivery ถึงบ้าน ดาวจะไม่ตอบโต้ ดาวจะไม่ตอบโต้เพราะดาวมีมงเข้าใจใช่ไหมดาว เข้าใจใช่ไหมคะ ชนะสติลูกอย่าสติเตลิดเดี๋ยวเกิดปัญหา ฉันเป็นคนโคตรสติของสติและสติสติ ไม่เกี่ยวกับสติปัญญาดีไม่เกี่ยวค่ะลูกแม้ปัญญาไม่ดีเท่าไหร่แต่ผลลัพธ์ดี เข้าใจใช่ปะเมื่อก่อนไม่สวยเท่าไหร่แต่ตอนนี้หน้าตาสวยจัด สวมมงก็ยังเหมาะเลยดูสิ ดาวจะไม่ตอบโต้ ดาวเป็นคนดีแต่ดาวนะคะไม่โง่ บอกเขาไปเบาๆว่า เอาที่โยมสบายใจ ไม่ตอบโต้ไม่ใช่แปลว่าโง่ ตอบโต้ไม่ได้แปลว่าฉลาด ยิ่งเรานะคะไม่ทุรนทุรายตามที่เขาว่าเราเท่าไหร่ ไฟเผาดวงใจคนคนนั้นเองค่ะ เราก็ชื่นมื่นของเราไปคนคนนั้นร้องไห้ กลางกองไฟหนักมากทำไมมึงไม่ทุกข์ทำไมมึงไม่ทุกข์ เก็ตเนาะฉลาดกว่าเยอะ เก็ตไหมคะ ฉลาดกว่าเยอะหนู หนังมันคนละม้วนลูก ไปเรียนใหม่เนาะ เข้าใจใช่ไหมลูก เข้าใจใช่ไหมคะดาว มันคนละเลเวลกันค่ะดาวค่ะ เข้าใจใช่ไหมคะ <laughs> สิ่งที่ห้าค่ะ อันนี้แพงมาก แพงมากเลย ชนะสถานการณ์รอบข้าง แบบคนเพิกเฉยเป็น วางเฉยเพิกเฉย ตอนคุณนะคะกำลังเทรนตัวเองอยู่กับกฎจักรวาล สถานการณ์มันจะเข้ามาเหมือนเรานะคะประกวด Miss Universe ศึกนางงาม เอ๊ะเขาใช่มิสเราหรือเปล่านะ เราจะไม่รู้ตัว ไม่รู้ใครเป็นใคร บางครั้งให้ใจไปมันเอาใจเราไปกระทืบ สิ่งที่ดาวจะต้องรู้เนาะ ดาวเพิกเฉยนะ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะมาทำให้ดาวเจ็บปวดรวดร้าวเพียงใด หรือทำให้ดาวปรี๊ดหนักขนาดไหน เหตุการณ์จะต้องทดสอบนะคะถ้าดาวอยากจะยิ่งใหญ่ ไม่มีนางงามท่านใดหรือผู้สำเร็จคนใดไม่เจออุปสรรค ดังนั้นดาวจงเข้าใจว่าดาวเดินเส้นทางสายสำเร็จ ถ้าดาวผ่านอุปสรรคไม่ได้ดาวตกรอบแรกนะลูก เข้าใจใช่ไหมคะดาว ดาวต้องเจอค่ะ แต่หน้าที่ของดาวค่ะ คือ fit and firm ค่ะตัวเองให้ดี และเดินตรงลู่ของดาวไปค่ะ เดินสวยๆลูก ยิ้มหวานๆลูกถึงเวลาแสดงออก เต็มที่ค่ะดาว เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าดาวไม่ผ่าน ดาวก็ได้ผลลัพธ์แบบที่ดาวเคยได้มา เข้าใจใช่ไหมคะดาว เข้าใจไหมคะเพิกเฉยใครจะพูดอะไรมากูว่าครูสิตาบ้าเพิกเฉยลูกไม่ใช่เรื่องจริง ครูสิตามันไม่ได้หรอกเพิกเฉยไว้ลูกมันไม่ใช่เรื่องจริง ครูสิตามันปากเบี้ยว เพิกเฉยไว้ลูกมันไม่ใช่เรื่องจริง ครูสิตามันบ้าเพิกเฉยไว้ลูกมันไม่ใช่เรื่องจริง เข้าใจใช่ไหมดาว นะคะสิ่งหนึ่งที่คุณจะเชื่อ คนที่เป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด ลูกแม่มีสติแล้วใช่ไหม ดูผลลัพธ์เขาหน่อยเป็นไงล่ะชีวิตใช้ลายไปถึงไหนแล้วมึงอะ ฮะ ยังเป็นหนี้อยู่เลยเหรอฮะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือยังฮะยังไม่มีเลยเหรอฮะ ตื่นนะดาวนะ เดี๋ยวตกรอบแรกนะลูก เข้าใจไหมคะดาว เก็ตเนาะ มีใครมายั่วยวนดาว อย่าเผลอไปกับเขานะลูกเขามาเสนอเงินเสนอทอง ดาวก็เพิกเฉยไว้ กูได้อยู่แล้วแชร์แป้งมาไม่ต้องมาล้มนะคะนางงามไม่ต้องมาล้มมวยเพราะรู้ว่ามาเพื่อเป็นที่หนึ่ง เข้าใจไหมคะดาว <laughs> คุยคลิปนี้สุดยอดมากเลยอ่ะ ต้องมีสตินะคะดาวดาวเข้าใจทุกคนเก่งมากค่ะ very good ค่ะลูก The star จริงๆเลยพวกเรา ชอบองค์นี้ไหมลูก เดี๋ยวหลังเรียกองค์นี้มาบ่อยๆองค์ครูสิตาผู้ร่าเริง ดาวต้องปิดหูปิดตาปิดปากบ้างบางเรื่องนะดาวนะพูดมากปากเหม็นไปสร้างผลลัพธ์ลูก ไม่พ้นลบนะดาวนะ เลิกคบได้บ้างนะไอ้พวกคิดลบอะดาว ถ้าดาวทำไม่ได้อยู่ที่เดิมนะดาวนะสุดแต่กรรมแต่เวรของดาวเลย แม้คงช่วยดาวไม่ได้ ดาวไขมันเยอะไปลูกไขมันเลว แม่บอกให้เพิ่ม แอล ดี แอล เอช ดี แอล ตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีวะไม่รู้แม่บอกให้ลดไขมันเลวไงลูกเพิ่มไขมันดีทำไมดาวไม่ฟังแม่ล่ะเห็นไหมหุ่นเพละเลย ตกรอบเลย เข้าใจใช่ไหมคะดาว วันนี้ดาวตื่นรู้กันทุกคน โอเค <laughs> ดาวตื่นรู้แล้ว ดีใจกับดาวด้วยจริงๆ สำหรับใครที่ตื่นรู้ เรียนรู้ฟรีหน้าเพจ วันนี้ก็ ตื่นรู้ตลอดกาลแล้วลูก คลิปนี้แม่บอกเลยทำมาเพื่อพวกเราเลยดาวทุกดวง เป็นดาวฤกษ์นะลูกอย่าเป็นดาวเคราะห์ อย่าอาศัยแสงคนอื่นนะลูกส่องแสงด้วยตัวเอง เข้าใจใช่ไหมคะ เรียนฟรีไม่ได้ผลลัพธ์อย่าลงอย่าสับสนงงขึ้น เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายแต่ไม่ห้ามนะเอาที่ดาวสบายใจ ชอบงงงชอบไปเรื่อยๆดูหลายหลายคน สำหรับนะคะ ดาวฤกษ์คนไหน ที่รู้แล้วว่าผลลัพธ์หนู มันใช่อ่ะมันใช่อ่ะ ไปลูก power of power เป็นอะไรที่นะคะจะทำให้คุณตื่นรู้ยิ่งกว่านี้เยอะแม้มีของดี ถึงได้กล้าโชว์เยอะลูกเยอะ นะคะเรียนฟรีไม่ได้ผลดาวอย่าไปแม้ไม่รับตกรอบนะลูกแค่เขียนใบสมัครยังไม่รับเลยแอดไปที่ไลน์ แอดโค้ด underscore สิตา พบกับครูสิตานะคะโฉมใหม่นะคะกับพลังงาน ล้นอัดแน่นนะคะที่ Power of Power One ค่ะ แม่บอกเลยเดี๋ยวแม่นะคะจะสวมมงให้ พลาดไม่ได้ค่ะจาก แปดหมื่นเก้าพัน บาท โปรโมชั่นอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำราคาไม่ได้ ไม่รู้ไปถามที่ไลน์ แอดโค้ด underscore สิตาให้ราคาเดิมพรุ่งนี้ขึ้นราคานะคะดาว ไม่เกี่ยวกับว่าราคาเท่าไหร่สำคัญว่า ดาวเรียนฟรีแล้วดาวได้ผลลัพธ์ เอากำไรไปลงทุนบ้างแม่มึงอุปถัมภ์ครูบ้างก็ได้ดูฟรีอย่างเดียว ผลลัพธ์คุณ ไม่เป็นเพชรยอดเพชรนะลูก เอากำไรไปลงทุนบ้างแม่มึงเดี๋ยวเจอเงินทับตัวตายไป เจียระไนตัวเองด้วยการลงคอร์สแคมป์สัมมนา เรียนฟรีไม่ได้ผลอย่าลงนะจ๊ะแม่ไม่รับ แค่นี้นะคะดาว add ไปที่ไลน์ แอดโค้ด underscore สิตา อยากเรียนคอร์สไหนก็เรียนไม่สะดวกมาก็เรียนออนไลน์นะคะ add ไปสอบถามเลยนะคะคอร์สนะคะเสกจิตพิชิตล้าน ถ้าดาวไม่พร้อมก็แล้วแต่ดาวแล้วกัน แม่ไม่รีบแม่ร้อนแล้วเอาที่ดาวพร้อม ตามนี้นะคะดาว ขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ประชุมนิดนึงดาวสวยมาก สมมงให้ตัวเองกันลูกอย่าลืมนะคะ ชนะสติที่เจ๋งที่สุดคือนั่งสมาธินะคะเห็นแม่ระลิกระรีแต่แม่เป็นคนดีหนักมากค่ะ ไปแล้วค่ะลูก เป็นคนรักเด็กค่ะ นั่งสมาธิด้วย